Hello everyone, welcome to English class with Teacher B. เย้สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปการเรียนย้อนหลังสำหรับนักเรียนที่มาเรียนย้อนหลังนะครับ ไม่สามารถเรียนสดๆได้เนาะ เสียงคุณครูบีก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับ เนื่องจากไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เนาะ ก็โอเค วันนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของ what does he do นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ โอเคนะครับคำว่า what does he do นะครับ อันดับแรกนะครับให้นักเรียน bring out your notebook นะครับ หยิบสมุดขึ้นมานะครับ จากนั้นจดหัวข้อนี้ลงไปนะครับ What does he do นะครับ ทีนี้มาดูความหมายกันดีกว่านะครับคำว่า what นะครับ แปลว่าอะไรนะครับ does he do นะครับ he แปลว่าเขานะครับ do แปลว่าทำนะครับทำไม่ใช่ดำนะครับทำนะครับ What does he do แปลว่าเขานะครับทำอะไร ทีนี้ ถ้าแปลตรงตัวเนี่ยมันจะไม่ได้มีความหมายอย่างนั้นครับ มันจะมีความหมายว่าอย่างนี้ครับ อ่านักเรียนอันดับแรกจดหัวข้อนี้ลงไปก่อนนะ ใครจดไม่ทันมาจดอีกหน้าหนึ่งนี่จดหน้านี้ What does he do นะครับ แปลว่าเขาทำอาชีพอะไรนั่นเองนะครับ ให้เรียนจดหน้านี้นะครับ What does he do แปลว่าเขาทำอาชีพอะไร ใครจดไม่ทันนะครับ ให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็จดหัวข้อลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ โอเค ไปต่อกันที่หน้าต่อมานะครับสำหรับวันนี้จะเป็นตัวอย่างของบทสนทนานะครับ วันนี้จะเรียนเร็วนิดหนึ่งเนาะ ตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างแรกนะ ดูตัวอย่างนะครับ Listen and repeat after me. What does he do? Very good. He is a fireman. Sorry, he is a firefighter. He is a firefighter. Very good. นะครับ มาดูตัวนี้นะครับ What does he do? ทำไมเราถึงใช้ he นักเรียนสังเกตตรงนี้ครับ ผู้หญิงคนนี้ถามผู้ชายคนนี้นะครับว่า คนคนนี้ทำอาชีพอะไรนะครับอ่า What does he do? เขาทำอาชีพอะไรกันนะ ผู้ชายคนนี้ก็เลยตอบว่าอืม he is a firefighter เขาเป็นพนักงานดับเพลิงนั่นเองนะครับ ก็ให้เรียนลองสังเกตโครงสร้างเนาะ แล้วก็วิธีการถามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปในตอนท้ายคลิปนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้นักเรียนจดนะครับ conversation นี้ลงไปในสมุดของตัวเองนะครับ What does he do? แล้วก็คำตอบก็คือ He is a firefighter นะครับ โอเค เราไปต่อกันที่ตัวอย่างที่ สอง กันเลยครับ ตัวอย่างที่ สอง นะครับอ่า look at the picture ครับ ผู้หญิงคนนี้ที่จะโดนถามเป็นผู้ชายผู้หญิงครับ ใช่ครับ เป็นผู้หญิง ดังนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เลยถาม ถามผู้ชายคนนี้ว่า What does she do? Anyone listen and repeat after me. What does she do?
Very good. She is a nurse. ผู้ชายคนนี้ตอบนะครับว่า She is a nurse นะครับ แปลว่าอะไร ก็คือถามว่าเธอคนนี้นะครับ เธอคนนี้ทำอาชีพอะไร นี่ก็เลยบอกว่า เธอทำอาชีพอะไรครับนักเรียน นางพยาบาลนะครับ อ่า โอเค ให้เรียนจดตัวอย่างที่สองลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ What does she do? แล้วก็ตอบว่า she is a nurse นะครับ ให้เรียนสังเกตเนาะ ถ้าถาม she เราก็ตอบ she ถ้าถาม he เราก็ตอบ he ใช่ไหมอ่า ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she นะครับ โอเค ให้เรียนจดนะครับ ใครจดไม่ทันให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอ แล้วก็ลอกลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ โอเคครับ คราวนี้เป็นหน้าสรุปแล้วนะครับ หน้าสุดท้ายแล้วในวันนี้นะครับ เรื่องที่เราเรียนในวันนี้คือ what does he do นะครับ แปลว่าเขาทำอาชีพอะไรนั่นเองนะครับ โดยคำถามนะครับ หรือ question เนี่ย จะขึ้นต้นด้วยว่า what does ตามด้วย he หรือ she นะครับ แล้วก็ตามด้วย do นะครับ ส่วนคำตอบหรือ answer นะครับ ก็จะเป็นถ้าถาม he ที่แปลว่าเขานะครับ จะใช้กับคำถามที่เป็นผู้ชายเนาะ ส่วนถ้าคำถามที่เราจะถามคนที่ถูกถามน่ะเป็นผู้หญิงเราก็ใช้เป็น she นะครับ นะครับ แล้วตอนตอบนะครับ ถ้าเป็นถาม he ก็ต้องตอบ he เนาะ he is ตามด้วยอาชีพ ถ้าถามด้วย she ก็ต้องตอบเป็น she นะครับ แล้วก็ is ตามด้วยอาชีพ ตามด้วย a แล้วก็อาชีพนั่นเองนะครับ ให้เรียนจดหน้าสรุปนี้ลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ โอเคไหมจดหน้าสรุปนี้ลงไปในสมุดของตัวเองเลยนะครับ โอเค ให้เรียนกด pause ที่คลิปวิดีโอแล้วก็ลอกลงไปเลยนะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนที่นี้นะคะ เป็นคลิปสำหรับนักเรียนที่มาเรียนย้อนหลังนะ Uh, goodbye. Thank you for your kind attention. See you again next time.